สวัสดีค่ะอยู่กับอิมและคุณไหมในช่อง
I am
ไม่ใช่ ช่องเองอะ ไหม Channel ไง
My Channel อะค่ะ
โอเค ซึ่งใหม่ก็สร้างช่องแล้วนะคะ โอเค มาเริ่มเลย เดี๋ยว เริ่มแล้ว จึ๊บปะวิ่งเลยนี่ก็เป็นวงจรซับซ้อนซับซ้อนนิดนิดนิดหน่อยหน่อยหน่อย
นี่มาอยู่ช่องนี้นะ จะมาเข้าไอ้ว้าว อุ้ยเขากั้น
มันเนี่ยมาอันนี้ก่อนมาอันนี้ก่อนวงจรอะไรเหวอ มาหนึ่งสองสามกด
โว้
อุ้ยไฮเทคอะเอาใหม่นะ
เห็ดเลยอะ เธอดิเธอ
หุยเท่อะสามารถไปทำกันได้นะคะ แบบนี้ดูนะ อย่าเพิ่งอยู่เฉย
เอาก็มัน
ๆนี่สามารถไปทำเป็นลอกเลียนแบบได้นะคะ นี่เขาเป็นเจ้าของคลิปที่เท่มาก เอ้ยไม่ใช่ มีเท่จริงอ่ะ แสดงว่าตรงนี้เขาก็ต้องใส่อะไรสัก
นี่มาเอาอ้อยไปด้วยดิเธอดูดิ
ไม่เอาอ่ะ อย่าไปขโมยของเขาเลย มานี่ มาวงจรนี้
ไหน
มากดเลยนะ เอ็งอยู่เอาสีแดง อุ้ยเท่อะ
โคตรเท่เลยอ่ะ คนทำต้องเก่งมากแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยอยากเปิดกล่องอะกล่องแม่งไม่มีอะไรเลยอะ
เดี๋ยวเราเปิดให้ เข้าไปนะ เข้าไปสิ
ทำไมมันชอบกดตรงนี้จังอะ
เธอโคตรไฮเทคเลยอ่ะ เราอยากได้ว่ะ
ไปวงจรอื่นกัน
นี่เรามาวงจรนี้นะ
ได้ได้ได้คือยังไม่ได้ อุ้ยเด้งดึงอุ้ยตก
วิมาเล่นที่เด้งหนึ่งกันปะ
ไม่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  อะไรเอ่ยมาอ่านเด้ ลงมา อ่าน
แล้ว
อ่านนี่อ่านนี่
เจช็อต ออบิส วินเทค
อ่านถูกไหมเนี่ยไหม
เออจำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขี้เกียจ
นี่วงจรวงจรวงจรเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ
เออถ้าเราไปทุบ <laughs> เจอด่าย
ตายแน่
เฮ้ย
แล้วก็อยู่นิ่งๆมาสปอนเซอร์ให้เขาหน่อยๆวงจรอะไรอ่ะ
เฮ้ยเธอเราสปอนเซอร์มาด้วยนะ
จะบ้าเหรอ
เอามากินไง
เออจริงด้วยหิวพอดีเลยย่าอีบ้า เดี๋ยวเรามาแนะนำฝั่งนี้ก่อนละกัน
เธอ ตายตายตาย
อุ้ยใส่ชุดอะหันหน้ามาดิ หันหน้ามาดิอุ้ยใส่ชุดเรียบร้อยเลยอะดูดิเขาใส่มากออกออกออก เป็นไง ชุดเองอะ
อุ้ยใส่เรียบร้อยเลยว้าวกูอยากได้ <laughs> ลองไปใส่ดูดิ
เดี๋ยวเอาโยนของก่อน
โยนของไปไหนคะ
โอ้ยเหมือนวงจรนั้นเลยอะ อันนี้ใส่กางเกง อันนี้ใส่ถุงเท้า หุยแบตหมดอ่ะ <laughs> อดเล่นแล้วอ่ะ เสียใจอ่ะ
ไหนอะ
ใส่ชุดแล้ว
ไหนรองเท้าอะ
แบบเขาหมดแล้วว่ะ
ไหนรองเท้าอะ เดี๋ยวขอดูแบตของก่อนนะโอ้โหได้9เอง
ฮะ เองเขาไม่มีแบตแล้วอะ
หมวกอะหมวกอิงมาไว้ไหน
หมวกเขาไว้ด้านบน โยนของมา โยนของมาให้เขาดิ เขาเก็บให้ หมวกอยู่ด้านบนถุงเท้าอยู่ข้างล่าง ข้างล่างที่เหยียบอะ ไป ไปผจญภัยต่อไปมา อันนี้อะไรเอ่ยกดเอ็งกดด้านซ้ายเขากดด้านขวา เฮ้ยมีน้ำมา อันนี้ปิด อันนี้ปิดอันนี้เปิดกดดิ
ไฟ โอ้ประตูนรก
เฮ้ย นรกเท่เท่เท่
อยากเข้าไปได้ไงเราฉันไม่อยากเข้าไปเลย
อันนี้ประตูสวรรค์ ประตูสวรรค์
เข้าไปล่ะ เข้าไปปะล่ะ
ไม่เข้าเข้าไม่ได้วงจรอยู่ด้านหลังนี่หว่าดูดิ
ประตูนรกดู
เอามาดูวงจรด้านหลัง
โอ้ พากันมาเล่น ยังกันเนาะวันนี้เนาะ
วงจรอยู่ด้านหลังมาเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่วงจร สามารถไปลอกเลียนแบบได้นะ
หุยอันนี้เป็นลูกดอกค่ะอันนี้เป็นลูกดอก
หรือไม่รู้ หื เหรอ ขอกดให้
ลูกดอกไฟ
โหเขาได้ลูกดอกเต็มเลยอะ ไม่ใช่มันผ่านลาวามาไง รัวแม่ไปปิดไปปิด
ร้อนเจอลาวาลวก
เฮ้ยปิดได้สักทีเก็บของก่อน
เอาอีกปะล่ะ
ไม่เอา อย่ากด
<laughs> ปิดแล้วปิดละ เราเป็น
วงจรนี้วงจรนี้
เดี๋ยว
อะไรหรอ ไม่เห็นมีเลย โฮม อะไร
ไหนโฮม
1 diamond เท่ากับ1โกอะไรล่ะ
โกมิ่ง
โกมิงบ้าเลย
น้องไหม
จ้า
อ๋อ
ต้องกินถุงจะถุงไหม
แอปเปิลทอง
ไม่มีจ้ะ
แอปเปิลทอง แม่
ดูมีไหม
นั่นน่ะพ่ออายุน่ะแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว โอ้
เขาจะลองใส่ให้ดูนะ จะได้จริงหรือเปล่า กดอยู่ตรงไหนอะ ไม่เห็นเลย
กล่องหลอก
ก็หลอกตาไม่เป็นไร เราใช้ไม่เป็นค่ะ อันนี้คืออะไรอะ
เธอ
หื
ให้มาเอา มาดูนะคะ เธอมันไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ลองลงไปดิ ไป
วงจรอยู่ข้างล่างอ่ะโอ๊ย
โอ๊ยขอโทษ
แล้วเขาจะขึ้นยังไง
เอาอีนี้ไม่ได้ตกเลย
ไม่มีบันไดอ่ะ
<laughs> มันอยู่ตรงนี้นี่ว่าเธอเดี๋ยว
นะทางนี้ ฮะ เออกลับบ้านวิ่งกลับบ้านเนาะมันมืดแล้วเองวิ่งกลับบ้านมันจะมืด วิ่งกลับบ้าน
ก็จะวิ่งกลับทางลัดดิ
เปิดท้าย
เราจะกลับทางลัด จบ
นะใครถึงก่อนกัน
เธอแน่
ไม่ถึง
เห็นไหมเธอก่อน
นั่นแหละบอกแล้ว เขานอนเตียงไหนดีวะ
เขานอนเตียงนี้
เตียงเดียวเตียงเดียว ไม่รู้อ่ะ
เขานอนเตียงเดียวค่ะ
เขานอนเตียงนี้ก็ได้
เขานอนเตียงเดียวเอ้า อุ้ย1 2 3 4 5 6หวยออกเว้ย
บ้า
นอนแล้ว ก็คือเขายังไม่นอนละ
นอนดีกว่า
นอนแล้วค่ะ ดูท่าเขานอนดิ
เขานอนคนเดียวก็ได้ ก็น่านอนมา
ไม่ให้ดูค่ะรอเล่นดูด้วยกัน
แบตตอนมันจะหมดแล้ว
เว้ยหวยออก1 2 3
แบบเขาจะหมดแล้วเขาต้องปิดเครื่องไว้ไงน่ะ
โอเค เฮ้ยของเราไม่มีเรานอนแล้วอ่ะของเธอมีไหมอ่ะ
ไป ไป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 
ไม่มีฮะ
ไม่มีอะไร
เนี่ย
ออกดิ ออกเข้าใหม่เลย
เนี่ยเวลานอนจะเป็นอย่างนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยว
แม่ง วงจรไม่ไปไหนเลย
รอก่อนเด้ แล้วเขาก็ต้องเกิดที่ตรงนั้น
มาเนี่ย
นี่ไงเขาอยู่ที่ตรงนี้ ที่ออกอ่ะ
อย่า ฝั่งนี้ เห็นคนไหมเนี่ย
เห็น
ออกดิเดินมา คุณใหม่น่าโมโหจริงๆเลย
ฝนตกแดดออกนกกระจอกเฮ้ย
อะไรอ่ะ เขาเป็นคนอังกฤษแน่ๆ I am diamond หรือไม่ใช่
นี่ไดมอนด์
อ๋อมันต้องการไดมอนด์มันถึงจะเปิดให้
ไดมอนด์ก็อันนั้นไม่ใช่หรอ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเขาเปิดให้
แอปเปิลไดมอนด์ไง
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยนะเอ็งเอาเนี้ยไปเปิดก็ได้
แอปเปิลไดมอนด์นะ
ประตูเปิด ประตูจงเปิด อ้าวต้องทุบประตูไหมเนี่ยวันนี้ อะไรอ่ะ ไม่เล่นด้วยละ
แอปเปิลไดมอนด์ มันไม่เห็นเปิดเลย
เป็นไดมอนด์บ้า
ทุบแม่งประตูเลย
เออเขาทำเยอะจริงนะเฮ้ย
เฮ้ยทุบประตูดีไหม
อย่าทุบมันไม่มีอะไรหรอก ฮู มาเล่นเถอะ
ลองเล่นดิอันเนี้ย
เฮ้ยอะไรมันเป็นหวยเหรอ อ่านภาษาดิ เดี๋ยว
ขี้เกียจอ่านแล้ว
ตัวอะไรวะ ไปปิดไปปิดไปปิด
อิมเชื่อป้าแม่เขาจะแต่งงานใหม่
แต่งทำไม
โอ้ โคตรไฮเทคเลยว่าหวยหวยหวย
ไปซื้อได้นะคะทุกคน ร้านค้าจำกัน อะไรอ่ะ ดูหน่อย อ๋อ
โอ้
โอ้ยไม่ตกด้วยอ่ะ ดูนะไม่อีกล โอ้โอ้
ก็รู้แล้วอ่ะ ดูประตูเลื่อนดู
หืม เอ็งอย่าเพิ่งไปฝั่งนั้น มาฝั่งนี้
เออเดี๋ยว
มันออกไม่ได้เหรอ
ออกไม่ได้หรอ
มานี่ มานี่ทุกคนดูให้ดีๆนะคะ
เออรู้ มันมีลาวา
ดูใต้ดินมันมีอะไรไหมอะ
มันมีลาวาอยู่นะคะ เราก็จะเดิน
ใต้ดินมันก็จะเป็นแบบอะไรอะ
อ้าวฉันตก ฉันตก
เอ็งเล่นไม่เป็นอะ <gasps> ของหายไปเลยเสียใจด้วย ข้างล่างก็จะเป็นอะไรอะที่ดัน
มากูจะฆ่ามึง
ข้างล่างก็จะเป็นที่ดันสีเขียว ใช่ไหม
ไหนวะที่ใส่ชุด
น่าจะใช่
เขา
ที่ดันสีเขียวที่ดันไม่ใช่ที่ดำ แล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็บล็อกวาง แล้วก็อันนี้แล้วก็เส้นใย
นี่ใครคะ
อย่าให้มันขาด ขาดไปแล้วเส้นหนึ่ง
เธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ท้องทะเล
แสงงามสง่าสง่า ฟ้าฟ้าฟ้าพบสะ
อย่าให้มันตกลาวานะอดเลยนะ
เธอ เราจะไปด่านน้ำแข็งกันไหม
ไปเลย เฮ้ยตกลาวาแน่
อย่าให้ตกนะเธอไม่งั้นตาย ดูดิประตูเลื่อนอัตโนมัติด้วย
โอ้ยตกตายแล้ว
ประตูเลื่อนอัตโนมัติดูดิน้ำแข็งเลื่อนได้
เวลหายหมดเลย สรุปว่าอันนั้นเจ๋งจริงค่ะ
อันนี้ก็เจ๋งค่ะ
เอ งไม่ใช่หมายถึงเราจะไปฝั่งนู้นก่อนด้านซ้ายก่อน มาเร็วมาด้านซ้ายก่อนเดี๋ยวค่อยไปด้านขวา มานี่อยู่นี่ เองเล่นไม่ได้ตกตายเขาเผื่อทำมันนั้นเขาโหดตีอันนั้นพังเลย พังเลยแล้วมันก็อยู่ตกลาวาแล้วอุปกรณ์ส่วนใหญ่
อ้าว
เองไม่ขโมยเวลเขาอะ
เขาเดินอย่างนี้เหรอ เขาเดินเหยียบเส้น
เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้มันก็จะตกตายไง เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อย่าไปเล่น มาด่านทองเลยไปทองเลยไปที่ทอง
ด่านทองไม่เห็นมีอะไรนะ
ทอง บล็อกทองอ่ะ
นั่นแหละไม่เห็น
รอเขาก่อน TP ได้ไหม
มีอะไรเลย
TP ไม่เป็นเองดูเวลาด้วยนะ อย่าให้มันเกิน20นะเอง
คุณก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ
มันจะมีปุ่มกดให้หรือเปล่าออกมาออกมา เจอปุ่มกดแล้ว อ๋อที่เก็บอัตโนมัติ
แช่น้ำ
อย่าไปแช่อย่าไปเก็บของเขา นี่ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้
แล้วจะต้องปลูกพืชอีกล่ะ ลองปลูกดิ
ปลูกไม่ได้ต้องมาปลูกเองค่ะใช่แล้ว มาได้เราไปเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้
นี่ของหายหมดเลยว่ะ
อันนี้ที่ฆ่าวัวที่ฆ่าวัว ที่ฆ่าวัวที่ว่าวัว แล้วก็ได้เนื้อกินแบบสุกๆ อันนี้นะคะ